สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยจะมารีวิวไมค์รุ่นใหม่เนาะที่ว่ามาสดๆใหม่ๆเลยเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะเราจะไปเบิ่งรับชมกันเนาะเป็นไมค์สำหรับมืออาชีพเนาะในครั้งนี้เนาะเราไปรับชมกันเลยเนาะจะมาแกะกล่องนำกัน ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะค่อยคือหีบ <laughs> ใส่เงินใส่ทองอิหยังจักอย่างเลย ก็เป็นแบบนี้เนาะมีปุ่ม เปิดอยู่นี่เนาะ ติชติชเรียบร้อย แล้วก็เปิดได้เลยเนาะ นี่ อ้าวแทง เป็นแบบนี้เนาะ ทุกคนเบิ่งนี่ทุกคนเบิ่งนี่ เป็นแบบนี้ข้าพเจ้าสิแกะออกมา เสี่ยวออกมาให้ทุกคนเบิ่งเทื่อละเทื่อละอย่างเนาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามีหยังใดอยู่ในกล่องนี้เนาะเลยเนาะเริ่มจากตัวใหม่เนาะตัวใหม่แม่นแบบนี้เนาะหัวใหม่เป็นแบบนี้เลย ตัวหัวใหม่มันจะหนักกว่าหัวใหม่ทั่วไปเนาะที่เราเคยเฮ็ดเพราะว่าตัวนี้มันจะมีคุณภาพที่สูงขึ้นแล้วก็ ราคาก็อัปเดตขึ้นมาสูงขึ้นหน่อยหนึงเนาะก็หัวใหม่ก็เป็นแบบนี้ทุกคน โอเค หัวใหม่เนาะแล้วก็ต่อไปก็มี มี ซอกเมาเนาะตัวนี้เป็นซอกเมาใส่กับหัวใหม่เนาะ ใส่กับหัวใหม่ตัวนี้ซอกเมา แล้วก็มีมิกเซอร์มานำเนาะหรือว่า sound card เนาะที่ว่าเป็นรุ่น Limited Edition ใส่เฉพาะกับ รุ่นใหม่ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเป็นมิกเซอร์มิกเซอร์ sound card ที่ว่า คุณภาพสูงเนาะตัวนี้เป็นแบบนี้เลย โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะอันนี้แม่นอุปกรณ์หลักๆที่อยู่ในชุดนี้เนาะแล้วก็ต่อไปเราจะไปเบิ่งอุปกรณ์ต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นไส้ไม้ต่างๆเนาะเราไปเบิ่งกันเนาะ อยู่ในที่นี้มี ไส้ U อ่า เอส แอล อาร์ ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีหัวไมค์เป็น เป็น สามจุดศูนย์ เนาะเป็นแบบนี้ เป็น สามจุดศูนย์ มีไส้ตัวหนึ่งแล้วก็มี ตัวจับไมค์เนาะตัวนี้ตัวตัวจับไมค์ก็ต่อไปมันมีค่าตั้งเนาะค่าตั้งมันมีสองอันเนาะก็คืออันหนึงเป็นของไมค์แล้วก็อันหนึงเป็นของโทรศัพท์เนาะที่ว่าให้เพื่อเขาจะตั้งแล้วก็ถ่ายหรือว่าจะตั้งอัดเพลงได้เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้แม่นตัวจับโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ต่อไปมันจะมีใส่ ใส่ใส่ส่งออกเนาะก็คือว่า output เนาะตัวนี้ output อยู่ของ sound card เนาะก็คือว่า เอาเอาเสียงจาก เอาเสียงต่างๆที่อยู่ใน sound card นั่นนะบ่ว่าจะเป็นเสียงเพลงบ่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์บ่ว่าจะเป็นเสียงฮ้องเพลงอหย่างต่างๆเนาะที่จะเอาเอาจาก sound card นี้ออกมา ก็แม่นเส้นนี้เนาะเส้นนี้เลยเป็นสองเส้นเนาะ ที่ว่าเราสามารถใส่บันทึกได้สองเครื่องไปพร้อมๆกันได้เลยเนาะแล้วก็มีตัวสากไฟเนาะของ sound card เนาะของมิกเซอร์ตัวนี้ ต่อไปเนาะมีตัวตัวนี้เนาะตัวอันนี้ก็คือหูฟังเนาะที่ว่ามันมาแบบน่าฮักเลยน่าฮักแล้วก็เท่เนาะที่ว่าเอาไปเอามาได้อย่างสะดวก แต่ว่าเป็นหูฟัง หูฟังเนาะ ที่เขาแถมมาฟรีเลยเนาะตัวนี้เนาะ โอเค นี่หูฟังเป็นแบบนี้เนาะหูฟัง ก็เครื่องในกล่องก็สิมีประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดสนใจตัวใดก็เราสามารถติดตามหรือว่า inbox กันเข้ามาได้เนาะที่เพื่อจะ มาสอบถามได้เนาะอยู่ใน กับผลิตภัณฑ์ของเราเนาะพวกเราที่พร้อมจะให้บริการแก่พวกท่านทั้งหลายเนาะ ต่อต่อไปเนาะเราจะมาเบิ่งวิธีการติดตั้งเนาะว่าตัวไมค์ชุดนี้ติดตั้งติดตั้งแนวใดเนาะเราไปรับชมพร้อมๆกันเนาะมันก็บ่ได้ยากเนาะแต่ว่าให้ทุกคนตั้งใจเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ทุกคนจะติดตั้งเป็นเนาะ ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นจากไมค์เนาะหัวไมค์เนาะ อันน่ะตัวนี้เขาจะแถมมาให้เลยเนาะตัวขาตั้งเนาะแล้วก็มีแต่เรา วิธีวิธีการเอาขาตั้งก็คือว่าปกติมันจะอยู่นี่เนาะมีแต่เราหั่นออกมา หั่นออกมาบ่แม่นงัดออกมาทางนี้เนาะแต่ว่าหั่นออกมาแบบนี้ แล้วก็มันจะอยู่แบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็เอา ชกเมามาใส่ได้เลยเนาะ ชกเมา ชกเมานี่ แล้วก็ต่อไปเอาไม้ใส่ได้เลยเนาะตัวนี้ นี่ ถ้าบ่อยู่ก็เอานี้ขึ้นหน่อยนึง ก็ไมค์ก็สิประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปเราจะไป ต่อใส่ เอส แอล อาร์ ตัวนี้เลยเนาะ เอส แอล อาร์ นี่ต่อ เอส แอล อาร์ เข้าไปเลยเนาะเสียบเข้าไป แล้วก็เอาเอาตัวนี้เนาะไปเสียบใส่ sound card เนาะหรือว่า mixer mixer น้อยของเรา อยู่ในซองของ อ่ามันจะมีไมค์เนาะอยู่นี่มันจะมีไมค์หนึ่งเนาะมันจะมีไมค์หนึ่ง มันจะมีไมค์หนึ่งเนาะเสียบใส่ตัวนี้ โอ้หูฟังเนาะเราจะต่อเข้าไปอยู่ในซองของ Earphone เนาะมันจะมีอยู่ทางซ้ายของไมค์ไมค์หนึ่งนั่นน่ะไมค์หนึ่งนั่นน่ะมันจะมีแล้วก็เสียบเข้าไปเลย Earth Earphone เนาะ แล้วก็ลองลอง test เบิ่ง ก็เสียงเข้ามาเลยเนาะเสียงเข้ามาอยู่ในหูฟังแล้วแล้วก็ต่อไปก็เราจะเอาเสียงเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์เนาะเอาใส่ตัวนี้เนาะจะต่อเข้าอยู่ใน อยู่ในซองของ Line Live ที่หนึ่งเนาะ Live ที่หนึ่งก็ได้ Live ที่หนึ่งเนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็เนาะเอาใส่ตัวนี้ไปต่อใส่โทรศัพท์ได้เลยเนาะแต่ว่าโทรศัพท์ของเรามันบ่มีหู หู สามจุดห้า ก็เลยต้องมีตัวช่วยเนาะตัวนี้แล้วก็เราก็ต่อเข้าไปเลยต่อเข้าอยู่ในโทรศัพท์ได้เลยเนาะ แล้วก็ เปิดกล้องเนาะเปิดกล้อง cover เพลง cover เพลงอย่างได้สบายเลยเนาะเมื่อเราต่อเข้าโทรศัพท์เรียบร้อยเนาะเราจะมาเฮ็ดค่าตั้งของโทรศัพท์เนาะนี่คือค่าตั้งโทรศัพท์ แล้วก็ค่าตั้งโทรศัพท์นี่มันเขาจะให้มาแบบนี้เนาะมันจะมีตัวจับโทรศัพท์และมีตัวนี้ขึ้นมาให้มาเนาะแต่ว่าวิธีการใช้ก็คือแกะตัวนี้ออกมาก่อน แกะแกะตัวจับโทรศัพท์นี่นะออกมาก่อนแล้วก็เอาอันนี้เข้าทางนี้โอเค ทุกคนเนาะเข้าทางนี้อันนี้นะเข้าทางนี้แล้วก็ตับเข้าไป แล้วก็หันเข้ากลับขึ้นแบบนี้เนาะแล้วก็ติดตั้งได้เลยโทรศัพท์ สบายเนาะมีมาครบ โอเค แล้วก็ใส่แบบนี้ได้เลย อืม สามารถปรับได้เนาะขาตั้งตัวนี้แล้วก็เราจะ test test one two three วิธีวิธีการเชื่อมบลูทูธเนาะก็คือมีแต่เข้าไปอยู่ในตั้งค่าเนาะสมมุติว่า Android ก็เข้าไปอยู่ในการเชื่อมต่อแล้วก็เข้าไปบลูทูธแล้วก็เปิดบลูทูธขึ้นมาเนาะแล้วมันจะมีคำว่า X X แล้วก็ I K ตัวนี้เนาะมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเนาะ K E J ตัวนี้แหละแม่นตัวชื่อของ sound card ตัวนี้เนาะก็คือมีแต่ประมาณนี้แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยเนาะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปแม่นการนำคาราโอเกะเข้ามาอยู่ใน sound card เนาะก็คือมีแต่เราไปเปิด YouTube อ่ามีแต่เอาเข้าไปอยู่ใน YouTube แล้วก็ค้นหา สมมุติค้นหาคาราโอเกะต่างๆเนาะแล้วก็เปิดแล้วก็ฮ้องได้เลยเนาะง่ายๆเนาะสมมุติข้าพเจ้าสิเอาเพลง ก็มีแต่ประมาณนี้เนาะแล้วก็อัดได้เลยง่ายๆเนาะเอาสิไปฮ้องเพลงลองฮ้องเพลงนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พาเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนา ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย
ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนที่จะ มาสอบถามได้เนาะถ้าบ่บ่เข้าใจบ่อนใดเนาะพวกเขาที่จะพร้อมที่จะให้คำอธิบายเนาะฉะนั้นขอขอบใจคลิปนี้เนาะบ๊ายบาย